และนี่คือคอมเซ็ต high-end จากทาง JIB ยี่สิบเจ็ด เครื่องมูลค่า หก ล้านบาท ตัวจริงต้องบอกเลยว่าสวยมาก ๆ นี่ดีไซน์เท่ดุดัน สีดำทั้งเซ็ตแบบนี้คู่กับ ซี พี ยู ตัวท็อป AMD Ryzen เก้า เจ็ดเก้าห้าศูนย์ X ทรี ดี ตัวนี้stream เกมเล่นเกม ตัดต่อ render งาน สาม ดี ได้แบบสบาย ๆ จับคู่กับเมนบอร์ด ASUS ROG Strix X หกเจ็ดศูนย์ อี เอฟ สีดำสวยงาม พระเอกของเราการ์ดจอ RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ มีไฟมาให้ด้วยชุดน้ำปิด สาม ตอนจากทาง ROG มีหน้าจอบอกค่าสถานะอุณหภูมิต่างๆ ปรับเป็นโลโก้อะไรก็ได้ คู่กับแรม หกสิบสี่จิก bus ห้าพันหกร้อย ตัวนี้ สอง ชุดเลยนะ แรมบวกกันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก Storage M.two WD Black กับ Hard Disk WD Black สอง อย่างรวมกันทั้งหมด สิบ เท สเปคเทพๆ แบบนี้ Power Supply ต้องไม่ต่ำกว่าพันวัตต์ นี่ Thermaltake หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทโก อยู่ในเคส ตัวนี้ ROG Strix Helios เท่สวยงามมาก ๆ สเปคแบบนี้จัดได้ที่ร้าน JIB ไม่ใช่แค่เซ็ตสองแสนเท่านั้นนะ หมื่น สองหมื่น ห้าหมื่น ได้ทั้งหมดเลย JIB ยินดีให้บริการบอกเลยจัดที่ JIB อ่ะ เจ๋ง